สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี
สวัสดีนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อนบุญเห็นบอท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
ให้มันเห็นติล่ายับมาให้มันเห็นเร็วๆมาสวัสดีสักก่อนสวัสดี FC มันมีสักก่อนหน่อยเร็วๆ
มา
ขี้โกงลูกข่อยพี่น้องเอ้ยขี้โกง
มาตอนนี้
นะคะ วันนี้อยู่กับหลานสาวนะคะ น้องคิมเมอร์แล้วก็น้องนานานะคะ สวัสดี FC สาวงั้มลงท่งสุขุสุขคนนะคะ ขอบคุณ FC ที่เข้ามาติดตามนะคะ จนว่าครบ 1,000 sub นะคะ ขอบคุณผู้ติดตามที่มาจาก FC นิลุยชาแนลบ่ว่าจะเป็น FC ของแม่ปอ แม่ซีรี แม่จุนะคะ มาค่ะพี่น้องคะมื้อนี้มีกรอบสิพาพี่น้องมากินบักหอยนะคะคือบักหอยนาเบิ่งใส่พี่น้องเบิ่งที่ล่ะ
มันมองไม่อ่านเลย
บักหอยนาอยู่บ่แห้งนะคะ นี่นะคะ บักหอยนา บันไดพี่น้อง มาค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดปั้นเองนะคะ น้ำปลาร้านะคะ
ปากคือสีงาม
มาค่ะพี่น้องค่ะ ลงมือเลยค่ะ ผักข้างเคียงเขาก็มีบักแตงมีบักถั่ว แล้วก็บักถั่วอันบักถั่วพูนะคะ ลงมือเลยค่ะ แบบบ่รอช้านะคะ อยู่กับหลานสองคนค่ะ กินน้อยกิน ส่วนพี่น้อง FC เพิ่นกินนั่นโอ้แล้วก็คุณแม่นะคะกำลังจะนั่งเก็บข้าวสารอยู่ข้างหลังนะคะ แม่มาแม่
จะบอกมันแน่ว่ามันแรงเนี่ยฝนก็มามีแต่บอกหอยหมูเขาอยู่ เอ้า
ครับพี่น้องครับ
กินเลยแม่บ่มีแขวยำบ่แม่เขาแล้ว
บักหอยนาบักหอยปังนะคะ
สวัสดี
บักหอยเชอรี่ไหม คุณน้าเพิ่นเอามาให้นะคะ อันมันลงลีนะคะ มันหลายหลาย เพิ่นก็เลยว่าเอามาให้ มีกรอบเฮ็ดคลิปถ่ายเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเพิ่นว่า พี่น้องเห็นบ่เนาะ นะคะแซ่บค่ะพี่น้องเอ้ย
มันน่าดีนะ
น่าบอกพี่น้อง
น่ายำกบกบเลย อีที่มือบ่ปากได้แซ่บหรือบ่แซ่บ
เดี๋ยวบ่ลูก แซ่บต่อบ่รอจ้า เผ็ดไหมพี่น้องเอ้ย มื้อนั้นก็เริ่ม ปิดไฟมีก็ปิดไฟแล้วพี่น้อง เหยียบขาไหม เหยียบอันแนวหนีบไม่จนเด่น เอาเข็มกัดติดแทนนะคะ
น่าจะนำมาสู่ที่นี่
แบบครับพี่น้อง ปกติที่ตั้งเขามีกรอบเนี่ยขาตั้งจะสูงกว่านี้นะพี่น้อง สูงกว่านี้ แต่ว่ามันเนี่ยเนื่องด้วยว่าฝนมันตกแห้งพี่น้อง ก็เลยไปเอาแนวตั้ง บ่ได้นะคะ ก็เลยได้ซ้ำนี่ค่ะ แซ่บค่ะ หวานพี่น้องหวาน แซ่บ หมูหอยก็หวาน เผ็ดบ่ แซ่บแซ่บ นะคะ
แม่แม่
อืม กินกับหยังบัดนี้
บ่ได้ไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนามันฝนตกอีหลีพี่น้องฝนตกริน
แม่ว่าเขากินกับหอยว่าเขา
อันนี้ก็นั่งถ่ายอยู่เรือนนะคะ มายายกินบักหอย
แม่ก็กินไปแล้วแซ่บ บางคนเนาะว่าค่อย
โอ้ยลูกหลาเขามุง
ถ้าเหมือนเพื่อนในยายบ่นอนอู
มัน
บ่ได้ก็นอนอยู่ในเรือนก็นอนไว้เบาะเลย มันเที่ยวให้เที่ยวให้ตัวแม่ขึ้นมา
แซ่บคัก
โอ้ยมันมาทางนี้เป็นโรยายบ่ยายอีโหโรทางพุ่น
แซ่บ
บักหอยแบบหวานพี่น้อง
จะอยู่บ่บ่ยังก็ทางนั้น
เอาวิว่า เอาวิว่า
ลูกสาวข่อยเผ็ดไปเอาน้ำมากินไปลูกไป
ดู
มาค่ะแซ่บๆก็มีกรอบค่ะ
พอมามันขึ้น
ไม่แม่นคนละนอนอยู่พุ่นล่ะ มันอยู่ในร่มพุ่นล่ะมันอยู่ในร่มพุ่นล่ะ
หืม เหรอ เหรอ ก็ได้แข็งเหรอ
มันแต่แม่แกแต่น้ำหมด
ลูกสาวก็เวียพี่น้อง
ก็เลยไม่หน่อยมาใส่ใส่
โอ้มุงลูกอันเดวิอันเดวิอันบ่นอนที่ไหนก็ได้ ขายอยู่แต่ไอ้นี่มันเล่น เอาซอไปถีบไปย่างมัน ทีนี้มันก็ของนอนแต่กี้มันก็บ่นอนได้ยาย
อย่าบอกหอยแม่เจ้า
กดสต็อปกล้องให้หน่อยแป๊บนึง หวานพี่น้องหวานแซ่บ กรอบยำกรุบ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 ดีดีพี่น้อง มาค่ะเดี๋ยวสิหาว่าหมี่กรอบเป็นหยังคือบ่เอิ้นแหน่เป็นหยังคือบ่เอิ้นพี่แหน่เป็นหยังคือบ่เอิ้น FC กินนำแหน่นะคะ แซ่บอีหลีค่ะ เต็มปากเต็มคำ ขั้นดังพี่น้องขั้นดัง พี่น้อง นวดแบบพอดีข้ามแบบกรุบกรุบพี่น้อง แบบว่า
แอบ
เรื่องพี่น้องคนกินนั่นน่ะ เพิ่นสิว่าเอ้า คือบ่ปากบ่ติงแซ่บบ่เพิ่นสิถาม
ถ้าตรงเนี้ยมาเข้มขายมีจังสิแน่นเห็นบ่ได้มาเลย แล้วมาเข้มมาตอนมือ
กินเครื่องน้ำแม่กับพ่อแหละ
เนี่ยจ้าที่มันอยู่ในห้อง มันจะมีกิน
อีกเครื่องน้ำ
น้ำจิ้มปลาร้านะคะเอาปลาร้าปั่นอันตำตำตำจนละเอียดนะคะจนเข้ากัน
เบิ่งมือ
น้ำจิ้มซีฟู้ด3รสนะคะ เดี๋ยวสูตรมาจากไหนเลยพี่น้อง ได้สูตรมาจาก YouTube นะคะ
หนู หนู หนู
ช่วง
ก็ดูแบบ
มาจากไหน เขาเอาเงินไปเงี้ยนั่นก็สอนหัวมัน
โอ้ยเอาออก
ผมติดต่อเงินเองหมอใส่กันไหน
น้องหอยแบบหวานแบบกรุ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 บย่ำยำเรื่องยินบ่
เอาไอรีน
นี่พี่น้อง
ฉีดแกนใส่ไปกับ เป็นไง
แซ่บป่ะ
แบบจ้า
กินพี่น้องเบิ่งหน่อย บางทีเราพี่น้องน้อยนี่แห้ง ขาวอุ่นพูนตะแสบค่ะ หวานหวานพี่น้องเดี๋ยวใหม่ๆสดๆเลย หน้าเพิ่นเอามาให้นะคะ น้องสาวของแม่ มากินโอเค บักแตงอ่ะ
ปานก่อน โอ้ย
เผ็ดครับพี่น้อง พริก20 เม็ดแต่ว่าเผ็ดเผ็ดพี่น้องเอ้ย
20 เมตร
เมื่อก่อนกินเผ็ดบ่ได้เด้อพี่น้อง
20 เมตร
ไผเข้ามาเบิ่ง คลิปหมี่กรอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe
โอ้ยแกะบ่ออก
เพื่อเป็นกำลังใจให้หมี่กรอบได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะคะเป็นกำลังใจให้หมี่กรอบด้วยนะคะ มื้อแลงก็สิไปซ้อมเต้นอยู่ที่บ้านแสงทองฟินแลนด์นะคะซ้อมใหญ่ วันเสาร์นี้เจอกันแน่นอนค่ะ
สี่
หวานจ่วยๆพี่น้องหอย ใหญ่พี่น้อง
เบิ่งน้ำบักหอย แน่เราหายใจบ่ออก อ้ว
นะคะ คลิปนี้คุณแม่ว่าบักหอยมันหยาบคุณแม่ก็เลยบ่กินนำนะคะ
ไป
ปกติคุณแม่ก็จะกินกับหมี่กรอบนะคะ
ไป
คลิปหน้าจะพาคุณแม่กินปลา
ไป
ดอลลี่นะคะ
มันเหล่ามัน ตั้งไม่ซื้อตั้งไม่ซื้อตั้งไหนต้องการบ่เอาเงินมัน
ต้องหาแนวกินแบบอ่อนๆคุณแม่จังสิสามารถกินกับหมี่กรอบได้นะคะ
ไม่ตั้งไหนต้องการบ่เงินมันแต่ไม่ซื้อตั้งให้มัน บ่นั้นบ่หลอกมันคือมัน
อร่อยค่ะ
ซึ่ง
กินไรบ่ได้พี่น้องพ่วนท้อง นะคะ ใครที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสาวงามลงทงน้ำค่ะพี่น้อง สำหรับท้ายคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ มาสวัสดีพี่น้อง FC สักกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต่อไปก็จะเปิดช่องให้น้องนานานะคะเป็นลูกสาวของหมี่กรอบเองนะคะ ไปละค่ะบ๊ายบายค่ะไปกดให้หน่อย